โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ เราจะมาปั่นสล็อตมากับทุน สองพัน บาทนะครับทุกคน เราจะเล่น bet ไปที่ ยี่สิบสอง บาทนะทุกคน auto ไปเลยนะครับ เพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับทุกคนครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พันสี่แล้วครับทุกคน มีสามร้อยครับทุกคน วันนี้จะได้กำไร กำไรดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห ทุนสองพันเลยพันสี่พันสามแล้วนะครับทุกคน ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้ เข้า free spin นะครับทุกคน โห เราขอเลือกเป็น สิบ free spin เจ็ด win นะครับทุกคน นี่มาเลยครับ ห้าสิบสี่บาท โอ้เรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามไปด้วยนะครับผม นี่สองร้อยแล้วครับ สามร้อยแล้วครับทุกคน ยังไงครับ ครั้งสุดท้าย ไป อ้าวสี่ร้อยสิบบาท ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรนะครับ จะมาอีกหรือเปล่าครับทุกคน ขอให้ free spin มานะครับทุกคนครับ โหรอบนี้ห้าร้อยบาท ไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่มาอีกแล้วทุกคน free spin เอาให้ free spin นะทุกคน จัดไปเลยครับ ผม โอ้โห นี่สองร้อยแล้วอีกหนึ่งครั้งทุกคน โอ้โห ครั้งสุดท้ายได้ free spin อีกแล้วครับ โอ้โห เกือบสุดท้ายได้ free spin อีกแล้วครับผม โอ้ หกร้อยสี่บาทครับทุกคน แล้วก็มี free spin อีกแล้ว เลือกหา free spin เหมือนเดิมนะครับ ให้เลย เอา free spin มาอีกด้วย มาไหม ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้รอบนี้ได้ หนึ่งพัน นะครับทุกคนโอ้โห เอามาอีกแล้วทุกคนผมขอพอเป็นเท่านี้นะครับทุน สองพัน บาทครับได้กำไรประมาณหกร้อยบาทนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ